ทำอย่างไรถึงจะสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความ หรือถ้าเรียกในภาษาที่ทุกคนชินปากคือตั๋วทนาย ให้ได้โดยเร็ว โดยเร็วในที่นี้ก็หมายความว่าสอบสนามเดียวผ่านเลยครับ ตัวอาจารย์เองเนี่ยเห็นหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่มีอายุเพิ่งจบ หรือคนที่จบมาแล้ว สอบผ่านในเทคเดียว สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือการวิเคราะห์ข้อเท็จจริง จากข้อสอบ ใครๆก็บอกว่าก็วิเคราะห์ไปก็ไม่เห็นได้อะไร ในมุมมองของอาจารย์เนี่ย ก่อนที่จะไปสอบเนี่ย เราเข้าใจไหมว่าข้อสอบเนี่ยมีการวางหลุมพรางหรือวางกลอุบายของข้อสอบไว้อย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วเปิดหนังสือไปด้วย ให้เปิดตาม ข้อสอบมีการเขียนแบ่งวรรคตอนชัดเจน ข้อสอบในยุคนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็คือให้เราทำเอกสารทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาต่างๆ เช่นสัญญาเช่า หรือจะอยู่ในรูปแบบบันทึกข้อตกลงนะครับ และส่วนที่สองก็คือทำเอกสารที่ใช้ระหว่างคดี ส่วนที่สามเป็นเรื่องของการเขียนตอบมารยาททนายความ ซึ่งสามส่วนนี้เราจำเป็นที่ต้องแยกข้อมูลออกให้ดี หลายคนที่มาปรึกษาว่าผมสอบไม่ได้ สอบกี่ครั้งก็ยังไม่ผ่าน ตรงนี้เมื่อได้ลองมาตรวจสอบให้ลองร่างฟ้องดู ปรากฏว่าข้อเท็จจริงในข้อสอบไม่ได้นำมาเขียนเลย คำว่าไม่ได้นำมาเขียนเลย เช่น ที่ดินก็เขียนว่าที่ดิน ไม่ได้เขียนที่ดิน โฉนดเลขที่เท่านี้เท่านี้ สัญญาลงวันที่เท่าไหร่ ฉบับไหน ก็เขียนไม่ครบ อันนี้คือด่านแรก ด่านถัดไป มีการวางข้อสอบที่จะลวงนะครับ ลวงนี้หมายความว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนั้น แฝงไว้ด้วยข้อกฎหมาย เช่น เด็กอายุ สิบหก ปี ขับรถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่ง ซึ่งรถยนต์คันนี้ก็มีประกันภัย ไปเฉี่ยวชนกับคู่กรณี ฟ้องใครได้บ้าง ข้อเท็จจริงเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย ข้อสอบยังบอกอีกว่ารถคันนี้ คนที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถ เป็นแม่ของเด็ก แบบนี้ครับ เรื่องแบบนี้คนที่ลืมข้อกฎหมายในการเรียนปริญญาตรีหรือไม่ได้พบความรู้ หรือเอาความรู้นั้นปนกับคดีอาญา ก็อาจจะตอบไม่ถูก จึงทำให้การฟ้องคดีมีคู่ความไม่ครบ การที่มีคู่ความไม่ครบนั้นตัวอาจารย์ได้ผ่านมาแล้ว และขอตรวจสอบแล้วกับกระดาษคำตอบ ปรากฏว่าคะแนนเต็ม สามสิบสอง ก็จะได้คะแนนเพียงแค่ครึ่งหนึ่งหรืออยู่ประมาณ แปด หรือ สิบ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ร้ายแรงที่สุด ดังนั้นข้อมูลที่แฝงอยู่กับข้อเท็จจริง จะต้องนำมาถอดรหัสตามกฎหมายที่มี ถ้าอยากสอบผ่านใบอนุญาตให้เป็นทนายความเพียงครั้งเดียว จำเป็นต้องทวนข้อกฎหมายที่สำคัญ ในเรื่องของคู่ความและหลักกฎหมายอื่นๆที่ประกอบไปด้วยเรื่องของนิติกรรม นิติเหตุ และก็เหตุตามกฎหมาย สามส่วนนี้จำเป็นต้องทบทวนและทบทวนอย่างจริงจังด้วย เพราะข้อสอบไม่เคยออกซ้ำ